น้อย
ป้ายแรกร้านขายของเล่น
ก็ได้แต่ลูกต้องสัญญาก่อนนะจ๊ะ
ไม่ต้องห่วงครับผมสัญญา
เหลือตัวเดียวค่ะ
ตัวสุดท้ายแล้วครับแม่เราเข้าเถอะ
ฮะไม่เควินเราต้องข้ามถนนตรงทางม้าลาย
ฮะ ผมไม่เห็นทางม้าลาย
ฮะ
โอ้ยมันไกลเกินไป เฮ้ยผู้ชายคนนั้นก็ไม่ข้ามทางม้าลายทำไมเราต้องข้ามอ่ะ
เออนี่เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนโอ้ไม่นะ
ผมซื้อตัวนี้
ไม่ได้นะ
เอ้า
ฮะ
ฮอลลี่
หยุดสิเควินอย่า
ฉันต้องหยุดรถผสมปูนนั่น
เควินเดี๋ยว
โอ้
เควิน
ต่ายน้อยหันษาตอนที่14
ว้าวเรา
ต่ายน้อยหันษาตอนที่14
เดินทางมาจากคุกแล้ว
ใช่แล้วเราจะไปซื้อเกิบมึงไงล่ะ
โอ้โห
หรืออีกภาษาหนึ่งเขาเรียกว่ารองเท้าอะนะ
ว้าวเราจะไปไหนกันดีนะ โอ้โหนี่เปิดหน้าต่างรับลมสดชื่น
ลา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  ระวังป้ายด้วยนะ
พระเจ้าโอ้ยเกือบไปแล้ว
ก็บอกให้ระวังไง
เฮ้ยรถคันสีแดงเหรอ โอ้โห
กูไม่หลีกด้วยให้มันหลีกเอง
รถชนหน้าไปแล้วเอาเข้าป่าเอา
เอาช่างแม่งมันดิ
ชิบหายแล้วล้มไปแล้วเอา คันสีเหลืองก็ตก เอาคันสีแดงตกเอาสีฟ้าตกเอา เอาบนรถตำรวจดิ
เฮ้ยจะเอาเฮ้ยรถคันนี้คุณ
เฮ้ยแถวนี้ไม่มีมารยาทในการขับรถเอาซะเลย
เปิดวอลเลยไป
โอ้ยรถตำรวจมาแล้ว
พวกนายหยุดเดี๋ยวนี้นี่คือการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจหยุดเดี๋ยวนี้นี่นะ
เอา
นี่นะ นี่นะ
เฮ้ย
จะ
นี่
เฮ้ย
ตก
นะหยุดเดี๋ยวนี้
ใครชนรถกูวะ
หยุด
เฮ้ย
รถ
มึงชนรถกูทำไมวะเฮ้ยมาดิดิ
เดี๋ยวนี้ เอาอย่างนี้ก็เสร็จแล้วสิพุ่งชนไปเลย
เฮ้ยมึงชนรถกูใช่ไหมนี่นี่นะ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 
โอ้ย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 
นี่นะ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  เอาหายไปแล้ว โอ้
ลอยออกนอกอวกาศเลย
ก็บอกให้ระวังป้ายไง
เดี๋ยวจอดรถก่อนจอดรถก่อนยังไม่ได้ขึ้นรถเลย
ไม่จอดเว้ย วิ่งเอาวิ่งเอา
รอก่อนรอด้วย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 ผมเนี่ยกู
ต่ายน้อยหันษาตอนที่15
เฮ้หนีตำรวจมาพ้นแล้วเดินทางกันต่อโจ๊ะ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 เฮ้เฮ้
ตำรวจโคตรกระโปงเลย
ว้าวอากาศดีจัง
ระวังรถบรรทุกด้วยนะ
อะไรนะ เฮ้ยรถบรรทุกชิบหายแล้ว เฮ้ยอย่านะโอ้ยเกือบ
เลย หยุดเดี๋ยวนี้เรามีปืน
เฮ้ยตำรวจ เอ้าชนกระแพงไปแล้วตายหาไปหรือเปล่านั่นเฮ้ยรอดมาได้อะจ๊ะ
ทางนี้มีเป็ดผ่านนะครับ
อ๋อแถวนี้มีเป็ดห่าน ฮะสวยแล้ว เจ้าแดงอาจจะโอ้โห
เอ้ยอ่านหนังสือชิวๆไป
เฮ้ยชนมาเต็มๆเลยดีนะรอดได้ฮะ หน้าผาชิบหายแล้วเฮ้ยเจ้า
เอ้ยนั่งไม่สบายขอไปนั่งเบาะหลังอ่านดีกว่านะอู้อันนี้ลดราคาด้วยว้าวสุดยอดไปเลย
เฮ้ยเจ้าแดงหายเฮ้ย ชิบหายแล้ว ตกแน่ๆเลยโอ้โห โคตรสูงเลย เป็นลมแล
เฮ้ยทำไมมันลอยๆวะ
้ว
เอาเฮ้ยมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเกิดอะไรขึ้น
ต่ายน้อยหรรษาตอนที่16
ตกลงมาสูงมากเลยจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย มีทางไหนขึ้นได้ไหมนะ อาเจ๊
เฮ้ยหนังสือนี่มันก็ลดราคาเยอะจังเลยนะ
เจ้าแดงอ่านหนังสืออยู่ นี่เจ้าแดงจะเอายังไงต่อ
เอ้ยมันจะหมดเวลาพรุ่งนี้แล้ว
ไม่ตอบด้วย นี้ก็ต้องใช้เจ้าเป็ดนี่แหละบินขึ้นไปฮะบินขึ้นไปเลยเพื่อน ฮ่าฮ่าบินดีมากเลย โอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นนายทำอะไรอะ นายเคี้ยวอะไรอะน่ะ ฮะ เอ้าเจ้าเป็ดหาย เฮ้ยเฮ้ยจะหายแล้ว เกือบตกลงไปตายอะแล้ว
สตาร์ทรถ
อะไร
เฮ้ยทำไมมันไม่ไปข้างหน้าวะเฮ้ยไปสิออกไปเอาจบอ้าวกูตก
เจ้าแดงสตาร์ทเครื่องเหรอ
เฮ้ยมันตกลงไปได้ไงไม่ตกหรอกเว้ยเฮ้ยนี่ นี่แหละนี่แหละใส่เกียร์ไปเลยใส่ในตับไปเลยเร่งเครื่องอย่างเต็มที่
ตายแน่ตายแน่ตายแน่กูตายแน่แน่
พุ่งทะยานสู่กาแล็กซี่ เฮ้ยจะ
เข้ามาในรถเหมือนเดิมแล้ว เกือบตายเอาเฮ้ยใครขับล่ะเฮ้ย
แกก็ขับสิเจ้าเขียวอ่านหนังสืออยู่เว้ย
ชิบหายแล้วไม่มีคนขับ จับพวงมาลัยสิจะล้มแล้ว
ต่ายน้อยหรรษาตอนที่17
ขี่รถมาเหมือนเดิมเพื่อว่าจะเหี่ยวได้เมื่อกี้นี่เกือบตายไปแล้วลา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 
แกก็ขับสิเจ้าเขียวอ่านหนังสืออยู่เว้ย
ชิบหายแล้วไม่มีคนขับ จับพวงมาลัยสิ จะล้มแล้ว
ต่ายน้อยหรรษาตอนที่17
ขี่รถมาเหมือนเดิมเพิ่งออกมาจากเหวได้เมื่อกี้เนี่ยฮ่าเกือบตายไปแล้วลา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 หูอะไรนะ กล่องอะไรเต็มเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ยใครเอามาวางไว้เนี่ย เหมือนมีคนเอามาวางไว้นะใครกันแน่นะ
ศัตรูอยู่ในระยะแล้ว
ทำไมต้องมาวางตรงนี้ด้วยนะ
โอ้ว้าวเจ้าแดงมันอ่านหนังสืออยู่
เหมือนว่ามีคนเพิ่งไปจากตรงนี้นะ
อย่างนี้มันก็เสร็จเราละสิ
เอาอะไรลูกพี่
<laughs> ยิงเลย
ยิง
ฮะอะไรเฮ้ยใครยิงปืน
โดนเต็มๆเลย
เฮ้ยใครยิงกูวะ
<laughs>
โอ้
เฮ้ย
อะไรล่ะโอ้โหโดนยิงขนาดนั้นยังไม่ตาย
หนังสือกูเป็นรูเลย
โอ้โห
ใครทำมึงตายแน่เฮ้ยมึงมาดิตำรวจเว้นไป
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยไม่นะเพื่อน โถ่ยมาดิเอา
วนกูดีนะใช่ไหมมึงเอาไปหมดเลย
นี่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 
นี่แหละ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 นี่เฮ้ยเอาหายเอาหายหมดเลยเอาไม่มีอะไรหรอ
นี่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 เอาเฮ้ยอะไรนะ โอ้
ระเบิดไปเลย
เฮ้ย เงียบโอ้กระเป๋าอะไรวะเนี่ยน่าจะมีเงินเยอะน่าดูนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ตาย เราไม่ตาย
ต่ายน้อยหรรษาตอนที่19